สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะครับกลับมาพบกันใน อี พี ที่ ห้าจุดสาม นะครับช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะครับทำให้คิดถึงบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์เหลือเกินนะครับ ครับสำหรับใน อี พี ที่ ห้าจุดสาม นะครับ ก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบสาม นะครับ สำหรับในหน้าที่ สิบสาม นะครับก็จะมีด้วยกันสองหัวข้อใหญ่ด้วยกันนะครับก็คือข้อสามและข้อสี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำไปทีละข้อนะครับ เราไปดูกันที่ข้อสามใหญ่กันก่อนนะครับ ข้อสามใหญ่นะครับโจทย์บอกว่า ให้นักเรียนเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย นะครับโจทย์จะกำหนดจำนวนมาให้นะครับนักเรียนสังเกตดูนะครับทั้งสี่ข้อนะครับ โจทย์กำหนดมานะครับจำนวน ทั้งหมดนะครับเป็นเลขสามหลักทั้งหมดเลยนะครับมีหลักอะไรบ้างครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับ เวลาเรานับหลักนะครับเรานับจากหลังไปหน้านะครับนักเรียน ห้ามนับจากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะนับผิดนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งย่อยนะครับคุณครูพัลลภจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับข้อหนึ่งย่อยในข้อสามใหญ่นะครับ ในข้อสามใหญ่ความแตกต่างจาก ข้อก่อนหน้านี้คือเราไม่ต้องมาเขียนว่าเลขใดอยู่หลักใดมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ในข้อสามใหญ่เราไม่ต้องเขียนนะครับเราข้ามขั้นตอนนั้นมาเลยแต่นักเรียนยังต้องใช้วิธีการคิดแบบเดิมนะครับนักเรียนจะต้องคิดในใจนะครับคิดอยู่ในหัวว่า เลขใดอยู่หลักใดมีค่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาเขียนในรูปกระจายแบ่งออกเป็นหลักๆนะครับ วิธีการเขียนก็คือเขียนหลักที่มีค่ามากที่สุดก่อนนะครับก็เริ่มจากหลักร้อยมาหลักสิบมาหลักหน่วยนะครับโดยแต่ละหลักก็จะมีเครื่องหมายบวกนะครับเป็นตัวเชื่อมนะครับ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะครับคุณครูก็จะเขียน โน้ตไว้นิดนึงว่า ตรงนี้เป็น ที่ของหลักอะไร นะครับ เวลาไล่นะครับเวลาเรานับหลักเรานับจากหลังไปหน้านะครับ เริ่มที่หลัก หน่วยนะครับตรงนี้เป็น พื้นที่ของหลักหน่วย ครับคุณครูโน้ตไว้นะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับมองภาพออก ครับหลักถัดไปก็จะเป็นหลักอะไรครับหลักสิบนะครับ ต่อไปเป็นหลักอะไรครับหลักร้อยนะครับ สำหรับนักเรียนที่เข้าใจแล้วนะครับนักเรียนไม่ต้องเขียนลงไปแบบครูก็ได้นะครับครูเขียนเอาไว้สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพื่อจะได้ดูออกง่ายๆนะครับเรามาเริ่มกันเลยที่ข้อหนึ่งนะครับโจทย์กำหนดจำนวนมาคือแปดร้อยห้า นะครับเวลาเราเขียนในรูปกระจายเราจะต้องเอาหลักที่มีค่ามากที่สุดอยู่ข้างหน้านั่นก็คือหลักอะไรครับหลักร้อยก่อนนะครับ เราก็มาดูว่าแปดร้อยห้าหลักร้อย เลขโดดเลขใดอยู่ในหลักร้อยครับ หน่วยสิบร้อย เลขอะไรครับ เลขแปดอยู่ในหลักร้อยนะครับเลขแปดอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่ครับ นึกถึงแผ่นตารางร้อยแปดแผ่นรวมกันก็คือ แปดร้อยนั่นเองนะครับ ในหลักร้อยเราก็ใส่ค่าของหลักร้อยก็คือแปดร้อย แปดอยู่ในหลักร้อยมีค่าแปดร้อยนะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายบวกหลังจากนั้นก็ เป็นหลักสิบนะครับนักเรียนก็ต้องมาดูว่าเลขใดอยู่ใน หลักสิบนะครับเวลานับนับจากหลังไปหน้า หน่วยสิบ เลขอะไรครับ เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่ครับ ศูนย์ถ้าอยู่ในหลักใดนะครับก็แล้วแต่จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ในหลักสิบเราก็ใส่ศูนย์ไปนะครับ ต่อไปนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายบวก แล้วก็เป็นค่าของหลักหน่วยนะครับเลขใดอยู่ในหลักหน่วยครับเหลือเลขเดียวแล้วครับเลขสุดท้าย นะครับคือเลขอะไรครับ เลขห้านะครับเลขห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ครับ เลขโดดเลขใดก็แล้วแต่อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับเลขจำนวนนั้นนะครับก็คือ ห้าอยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับ ห้านั่นเอง นะครับ ดังนั้นนะครับ แปดร้อยห้านะครับเมื่อเขียนในรูปกระจายก็จะได้เป็นแปดร้อยบวกกับศูนย์บวกกับห้านะครับหรือเราจะเขียน ได้อีกแบบหนึ่งว่าแปดร้อยบวกกับห้านะครับ ในหลักที่เป็นศูนย์นะครับการเขียนในรูปกระจายนะครับเราไม่ต้องเขียนลงไปก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในข้อหนึ่งย่อย ของข้อสามใหญ่นะครับที่เหลือข้อสองข้อสามข้อสี่เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะครับยากไหมครับนักเรียน นะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับดูคลิปซ้ำๆวนไปนะครับแล้วลองทำดูนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันในข้อสี่ต่อไปนะครับ ครับต่อไปในข้อสี่นะครับโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนตามที่กำหนดนะครับ นักเรียนดูในแถบสีชมพูนะครับทางด้านซ้ายนะครับข้อหนึ่งย่อยนะครับ โจทย์จะกำหนดตัวเลขมาให้ว่าอยู่ในหลักใดนะครับแล้วก็ให้นักเรียน หาคำตอบว่า จำนวนที่ โจทย์เขาให้มา คือเลขจำนวนใด นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ในแต่ละข้อนะครับ โจทย์กำหนดตัวเลขมาให้เรานะครับ สามตัวนะครับก็แสดงว่านะครับจำนวนที่เขาให้เราหานะครับ สูงสุด ก็จะไม่เกินเลขสามหลักนะครับ เรามาดูกันในข้อที่หนึ่งย่อยกันเลยนะครับ วิธีการทำก็คือนะครับ นักเรียนก็นำเลขที่เขากำหนดให้มานะครับวางให้ตรงหลักนะครับแล้วนักเรียนจะได้คำตอบว่าเลขจำนวนนั้นคืออะไรนะครับไปดูที่ข้อหนึ่งย่อยนะครับของข้อสี่ใหญ่ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวคุณครูขอ นะครับ ขีดเส้นเอาไว้ นะครับเพื่อ ให้นักเรียนนะครับมองภาพออกนะครับอันนี้จะเป็น หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับคุณครูขีดเส้นใต้เอาไว้เพื่อนะครับให้นักเรียนมองชัดๆนะครับนักเรียน เป็นตำแหน่งที่เราจะวางเลขให้ให้ตรงหลักนะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย ไล่จากหลังไปหน้านักเรียนที่เข้าใจแล้วไม่ต้องขีดเส้นแบบครูก็ได้นะครับ เริ่มเลยนะครับ แปดอยู่ในหลักร้อยนะครับแปดอยู่ในหลักร้อย นักเรียน ตำแหน่งของหลักร้อยอยู่ตรงไหนครับหน่วยสิบร้อยตำแหน่งของหลักร้อยอยู่ตรงนี้แปดอยู่ในหลักร้อยเอาแปดใส่เข้าไป ต่อไปโจทย์บอกว่าอะไรครับห้าอยู่ในหลักสิบหลักสิบอยู่ตรงไหนครับตำแหน่งของหลักสิบหน่วยสิบอยู่ตรงนี้ครับห้าอยู่ในหลักสิบใส่ห้าเข้าไป ต่อไปครับสุดท้ายเขาบอกว่าเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยนะครับเหลืออยู่ที่เดียวแล้วนะครับหลักหน่วยอยู่ตรงนี้นะครับใส่เจ็ดเข้าไป นะครับ ดังนั้นจำนวนที่เขาให้เราหาคือจำนวนเท่าไหร่ครับ อ่านพร้อมๆกันนะครับแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นไงครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในหน้าที่สิบสามนะครับ ส่วนข้ออื่นๆนะครับนักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะครับ มีปัญหาอะไรสงสัยนะครับก็ถามคุณครูพัลลภมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ